เราเป็นคนที่วิ่งตามหาความรักมาตลอดแล้วว่าความรักมันคือทุกสิ่งทุกสิ่งที่เราขาดไปอ่ะทุกสิ่งที่เราอยากได้แบบมาเติมเต็ม
เรารู้จักแรลลี่ในแบบคนที่พยายามตามหาความรักแบบสุดใจชีวิตฉันจะต้องมีความรักความรักของฉันจะต้องดี
เราอยู่กับแรลลี่มาเยอะมากเลยอะในช่วงที่แรลลี่มีความสัมพันธ์ที่ดีและความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแรลลี่แบบทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายจริงๆเขาเป็นคนบูชาความรัก
มันต้องถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยแรลลี่อ่ะเพราะมันแบบมันเป็นสาวอาภัพรักของจริงอ่ะ
เพื่อนเราอ่ะก็ให้เราไปเดทกับพี่โจ้ ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนว่าพี่โจ้เนี่ยเขาหน้าตาเป็นไงแล้วก็เขาคือใครเรายังไม่รู้เลย
พี่โจ้เป็นคนที่น่ารักมาก เป็นหมอฟัน หุ่นดี มีรอยสัก ทุกคนลงความเห็นแล้วว่า คนนี้แรลลี่ต้องชอบแน่ๆ แบบแน่แน่แน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องแรลลี่ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่โจนะ
โอเค
ยินดีที่ได้เจอกัน
เขาเป็นผู้ชายน่ารักนะ เราว่าน่ารักเลยอบอุ่นเลยอ่ะ
ยินดีที่รู้จัก
ครับยินดีครับ
กางร่มให้ด้วยนะเป็นแบบ feel ละครน่ะนางเอกตัวเล็กมากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เพื่อนเราบอกว่าอะไรบ้างอ่ะอันนี้มาที่นี่
ก็ไม่ได้บอกอะไรเลยครับนี่เป็นนัดบอดครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
เคยเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน
โอเคตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก ก็นั่งคุยกันสักพักแล้วก็จะมีไอ้กล่องเนี่ยที่เพื่อนเราให้มาพอเปิดดูอ่ะมันก็จะมีคำถามจากเพื่อนแก๊งเราอ่ะ
คำถามมันมาจากหนังสือพิมพ์ Time Magazine เขาบอกว่าคนแปลกหน้าสองคนน่ะจะตกหลุมรักกันถ้าเกิดถามคำถามเหล่านี้
โอเคอันแรกนะ คำถามว่ารู้สึกยังไงกับตัวอีกฝ่าย From 10 อีบ้าจะไปชมเขาก็เวอร์ป่ะ
โอเค เอาหลายอย่างเลยว่ะ
หลายอย่างเลยเหรอ
น้องน่ารักครับ
เราว่าพี่เป็นคนสุภาพดี
ขอบคุณครับ
ดูแบบ อบอุ่น
เขินเลย
น่ารักมากเหมือนเจ้าชายนู่นนี่นั่นถ้าใครอิจฉาก็ต้องอิจฉาแหละ
When did you last cry in front of another person?
พี่กูถามว่าร้องไห้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ร้องไห้เหรอ ในโรงหนังแล้วกัน
เฮ้ยดูหนังแล้วร้องไห้ได้หรอ
จริงเป็นคน sensitive แหละ
จะดูกับใครอ่ะ <laughs> ไม่ถามหรอกมาเล่น What does friendship mean to you? จริงคำถามพี่เทียนที่ถามว่าคำว่าเพื่อนสำคัญกับคุณมากแค่ไหนเอาจริงเพื่อนมาก่อนนะ
เพื่อนมาก่อนแฟน
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่คือมีแฟนก็ต้องเข้ากับเพื่อนได้เราว่ามันสำคัญเนี่ยคือคบกันมันไม่ได้คบเราคบเพื่อนด้วยอ่ะ คำถามสุดท้ายคำถามของพี่เจอ่ะถามว่าให้เล่าชีวิตตัวเอง4 นาที
4 นาทีมึงเล่าไม่หมดหรอก แล้วถ้าเขาอยากรู้ต่ออยาก move on อะไรเงี้ย ก็ คุยกันต่อ
เราเป็นคนแบบวิ่งหาความรักมาตลอด ในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยจนแบบ4 ปีแล้วอะ คงเป็นเรื่องความรักแหละมั้งเขาน่าจะแบบเปิดในด้านของเราให้เขาเห็นมากที่สุดว่าเอ้ยเรามีมุมมองยังไงเราเคยเสียใจกับความรักมาเยอะ มันก็เลยพอมันเสียใจ เยอะๆซ้อนๆกันเข้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ แข็งแรงขึ้นมั้งในเรื่องความรัก จนเป็นเราในวันนี้มันเลยรู้สึกว่าเราไม่ต้องมีใครก็ได้ที่ผ่านมาความรักของเรา hurt มากๆมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมายทำให้มันเป็นความรักที่ไม่แบบไม่ดีอ่ะคือเราก็ไม่ได้หวังอะไรกับอีกคนนึงนะแต่คือ เราหวังให้ความสุขที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่เปลี่ยนไปไหนแค่นั้นนะ
ผลักคนอื่นออกป่ะหมายถึงว่าเวลาคนที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ย
ก็ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ถ้าคนที่เข้ามาแล้ว ไม่ใช่อย่างที่เราคิด
แรลลี่มี background กับความรักที่ไม่ดี การที่นางจะเปิดใจกับใครคนหนึ่งมันต้องผ่านกำแพงหลายอย่างในชีวิตนางมาก
เอาเป็นบอกข้อเสียดีกว่า เผื่อจะได้เตรียมใจ
แล้วโอเคได้เราว่าอีคำถามเนี้ยมันบอกได้เลยนะว่าตัวพี่เขาอะรู้สึกยังไงกับเรา
งานหมอฟันจะเล็กมากอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะกลายเป็นคนจุกจิกใส่ใจรายละเอียดเรื่องเล็กๆน้อย
ทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อเสียอ่ะเราต่อ
ๆก็อาจจะกลายเป็นคนที่น่าเบื่อไง
อย่างเรา จริงเหรอ
ก็แฟนเก่าพี่อะเลิกกันเพราะว่าอย่างนี้
เอาจริงเดทวันนี้น่ารักมากๆมีความเป็นไปได้ที่จะสานต่อกับพี่โจ้หรือเปล่าถ้าเต็ม10อาจจะแบบสัก9หรือเปล่านะเพียบพร้อมขนาดนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
เพิ่งรู้ว่าแบบเบื้องหลังการถ่ายทำของพี่เจทุกอย่างที่แบบทุกครั้งที่กูไปห้องคือเกิดการเปิดเตารีดไอน้ำแล้วก็ ลงไปนั่งไล่เตียงทีละฝั่งให้แบบว่าเตียงมันเรียบการจุดเทียนแบบ ขั้นสูงเพื่อฆ่ากลิ่นทุกอย่างก่อนเพื่อนเข้ามา
เรารักที่จะอยู่ที่นี่เราก็ต้องดูแลมันด้วยความรักอะแล้วถ้าทุกอย่างมันเป็นระเบียบ มันก็จะส่งผลให้เราเป็นคนมีระเบียบด้วยจริงเราเป็นคนแบบนี้โดยแบบโดยสันดานเลยอะไรแบบบิดนิดบิดหน่อยแล้วก็จะเดินไปจับเดินไปให้มันเข้าที่
ก็ไม่แปลกเพราะว่าเจวอก็คือเป็นคนที่แบบชวนไปกินบิงซูก็คือไม่กินเพราะว่าแบบเวลาฉันตักบิงซูแล้วมันหกอะแกฉันก็เลยเลิกกินบิงซู
ทุกคนที่มาห้องพี่เจวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากมารอฟังผลของการเดทคืนนี้ เล่าสิ
เอาก่อนเอา ทำไมถึงเลือกคนนี้มาอยากรู้
เพราะเราอยากกิน เพราะเราอยากกินเขาเอง
เขายิ้มน่ารักดีออกคือส่วนตัวเลยฉันอยากกินข้าวพี่โจมากฉันอยากไปเดทเอง
คือทุกอย่างดีหมดเลยทุกอย่างดีหมดสุภาพน่ารักกะมีฉากกลางร่มให้รู้สึกตัวเองสวย
เดทต้องดีแน่ๆเลยมันดู happy ว่ะ
สรุป
มันก็มีแบบที่เขาขอไลน์อะไรเงี้ยใช่ป่ะนี่ก็บอกรู้สึกว่าไม่ดีกว่าอะไรเงี้ย ขอแลกไลน์ไว้ก่อนได้ป่ะ ไม่แลกดีกว่า ไม่ชอบอ่ะ ไม่ดีกว่าครับ จริงเหรอ โอเคครับไม่ได้ไม่ชอบแต่คือเพราะเราไม่พอ ไม่ใช่ว่าพี่เขาไม่ดีแต่แค่ว่า พี่เขาไม่ใช่อ่ะ เพราะถ้ามันไม่ใช่แล้วมันคุยกันต่อไปเรื่อยๆก็เสียเวลาป่ะทั้งพี่เขาทั้งเราด้วย
อะไรคือไม่ใช่ รู้ได้ไงภายในเวลาแค่แบบ 2-3 ชั่วโมงถึงรู้ว่าแบบใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยนั่นแหละก็ให้เป็นเจ้าหญิงอยู่บน หอคอยต่อไปไบโอนี่
Fail mission ครั้งนี้ก็ fail อีกแลลี่ก็ยังโสดต่อไป
ซีลินดิออนเคยลองไว้ว่าถ้าเราศรัทธาความรักมันก็จะมาหาเอง เข้าใจปะ
ไบร์ท ทุกคนต้อนรับไบร์ทด้วยนะน้องรัก
เย้
แขกพิเศษก็คือไบรท์ซึ่งเป็นเพื่อนเรานางก็เลยมาแบบมาจอยด้วยกันอะไรเงี้ย ยินดีต้อนรับสู่เดลต้า
พอแลลลี่ไม่ให้ไลน์พี่โจ้เงี้ยก็ทุกคนก็คือนอยแดกถ้าไบร์ทมานั่งอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบนอยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคก็เลยว่าทุกคนมาเล่นเกมกันคือเราต้องมาพูดเรื่องเซ็กที่แปลกๆของตัวเองเซ็กวิตฐาน
ฉันมีเซ็กซ์เยอะฉันเป็นคนติดเซ็กซ์ ก็หลายๆ ครั้งก็รู้สึกโอเคถ้าไม่โอเคเหรอไม่โอเคจริงๆก็คงมันแบบผู้ชายไม่ตรงปกปะแต่เราไม่กล้าปฏิเสธ
จำใจกินเหรอ
อยู่ตรงหน้ากินก็กินวะอีดอก
นางก็มีความเป็นคนใจบุญเหมือนกันเนาะก็คือถึงหน้างานแล้วก็ต้องกินก็ถือว่าอนุโมทนากับอดัมด้วยนะจ๊ะ
ถ้ามี time machine ย้อนกลับไปได้ก็อยากจะย้อนกลับไปนะ รู้สึกว่าเป็นตราบาปของชีวิต
คือจริงๆไม่ได้มีประสบการณ์แบบว่าจิกคนเดียวกันหรือกินคนเดียวกันมาก่อนจับผู้ชายมาแบบหลอกเหมือนแบบแกล้งหลอกมาห้องก็แบบอยู่หอมอรังสิต
เจกับกู๊ดเหรอ
ไม่ได้กินพร้อมกันคือเหมือนแบบเฮ้ยเพื่อนกันแบบกูก็เขินเอาเรากินพร้อมกันเหรอ
ตกใจอะไรคนกินพร้อมเจบอยแย่
คนไม่ได้กันเองแหมเพื่อนกันแบบ เรียกว่าเห็นนมเห็นกันมาหมดแล้วนึกออกมาก็อ่ะตามนั้น
สุดท้ายเหมือนแบบเล่นกันไปแบบ
เล่นจนแบบหลับ
เล่นจนแบบง่วงเบื่อมากแล้วแบบพอเหอะ
โอ้โหแซ่บป่ะแล้วคือกินด้วยกันไม่ได้พูดถึงผู้ชายหรอกนะแต่คือสองคนนี้ สรุปกินกันเองเปล่า
เซ็กเป็นเรื่องที่ดี เราต้องทำให้มันแบบชินง่ายๆเหมือนการกินข้าวคือเรื่องปกติ
ก็จับพลัดจับผลูไปมีเซ็กเว้ยแล้วก็แบบไม่ได้ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วฉันก็เครียดมากออกมาแบบตี 3คือแบบโรงแรมผู้ชายก็อยู่แถวสีลมอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะรู้ว่ามันต้องกินอะไรสักอย่างเนี้ยแหละแล้วฉันก็เลยแบบเดินเข้าไปวัดสัน ไปถามเภสัช
วัตสัน วัตสันเขาขาย concealer buy one get one วัตสันไม่ได้มี PrEP แรลลี่
PrEP นี่ต้องรับที่คลินิกนิรนามนะฮะ หรือไปโรงพยาบาลเอกชนไม่มีขายตามบูตามวัตสันนะฮะอันนี้ทุกคนต้องรู้ได้แล้วนะฮะ
อุ้ยแต่แล้วเล่าได้เหรอ
เราได้สินี่ไงเรื่องนี้เลย
เขิน
ห้ามเขิน
ไบร์ทลุคคือแรงมาก อีเนี่ยมันต้องมีเรื่องแบบแปลกๆต้องมีเรื่องเซ็กสนุกสนุกแน่นอน
ตอนนั้นไป22ใช่ไหม ไปแบบเยอรมันใช่ป่ะ ไปทำ volunteer ตอนนั้นน่ะปลูกต้นไม้ตาม Black Forest อะไรแบบนี้ เสร็จก็ไปหาเพื่อนที่เบอร์ลิน เมืองนั้นเนี่ยมันจะมีเกือบแทบทุกบาร์มันจะมี แบบคล้ายๆแบบเป็นชั้นใต้ดิน
เป็นแบบ dark room
เป็น dark room ก็ตอนแรกก็เห็นคนเยอะอยู่แต่คนหายไปในห้องน้ำหมดกี่ดอกห้องน้ำมันจะหายไปไหนวะ มันเป็นแบบเดินเข้าไปปุ๊บนี่ห้องน้ำใช่ไหมแต่จริงๆพอเดินเข้าไปตรงเนี้ยมันจะเป็นชั้นใต้ดิน อีดอกพอเข้าไปในชั้นใต้ดินปุ๊บ
Secret
มันมีคล้ายๆเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องใช่ไหมแล้วก็มันจะมีแบบเป็นลานกว้างๆแล้วก็แบบเคยดู
ลานกิจกรรม
เออเคยดูหนังโป๊เอาสิเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เธออยู่กลางเหรอ
สิ่งที่ไบร์ทเล่าอ่ะลานกิจกรรมนี้เหมือนใหญ่มาก ใหญ่เหมือนสนามฟุตบอลนะก็อยากไปเห็นด้วยตาตัวเองเหมือนกันนะว่ามันจะแบบ ตืดๆขนาดไหน
หลังจากนั้นใช่ไหมก็ไปที่นั่นทุกปี
พี่ไบร์ทเปรี้ยวมาก เขา beyond กว่าเราอ่ะ
เอาจริงไม่คิดว่าไบร์ทจะแซบขนาดนี้ เอาจริงเราอย่าตัดสินคนแค่ภายนอกไบร์ทแซบ
แล้วความรักที่เป็นไงบ้างที่เยอรมัน
ความรักก็มีแฟนอยู่เยอรมัน
ตั้งแต่ตอนที่ไปครั้งแรก
ใช่
ก็คือแฟนเก่าไบร์ทเป็น HIV positive
ใช่ใช่
แต่ว่า take ยาจน undetectable แล้ว
ใช่ครับ จนเป็นแบบ undetectable
มันสามารถได้เหรอคือแบบเราเป็นแล้วปุ๊บแล้วแบบ take ยาจน
ก็มีเซ็กปกตินะ คือกับแฟนไบร์ทก็ไม่ได้เออก็ใช้ชีวิตปกติ
เพราะเขาว่า undetectable เขาไม่สามารถเผยแพร่เชื้อได้แล้วไง
พอทุกคนได้ฟังเรื่องราวจากไบร์ทอ่ะแล้วก็แบบแปลกใจว่า มันอยู่ด้วยกันได้เหรอวะ กับการที่คนหนึงไม่เป็น HIV เลยกับคนหนึง เป็นอ่ะ แล้วมันก็ต้องมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
พอมันกดจนยาต้านมันกดจนต่ำแล้วว่ามันก็ไม่สามารถจะแพ้ได้อะจริงๆ research นี้มันตั้ง 20 ปีแล้วนะ จาก UNAIDS แบบเนี้ย เออซึ่งไบร์ทคิดว่าแบบเนี่ยแบบแค่เรื่อง undetectable มันแบบเป็นอะไรที่เปิดมากที่นั่นนะ
แล้วคือไบร์ทรู้ก่อนหรือรู้หลังว่าเขา positive
รู้หลังจากนั้น แต่ว่าพอหลังจากนั้นไบร์ทก็โอเค เพราะว่าคือยังไงก็ไม่แพ้อะพี่
อันเนี้ยก็คือ respect ไบรท์มากที่เขา มองเรื่องความรักมาอันดับหนึ่ง แล้วก็ ในเมื่อแฟนเขาป้องกันอย่างเงี้ยเขาก็แบบรู้สึกว่าไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวนี้ยาหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆมันก็สามารถป้องกันตรงนี้ได้แล้วอะ
Undetectable อ่ะเขาก็คือคนหนึ่งที่แบบป้องเขาเรียกนะดูแลสุขภาพตัวเอง มากกว่าคนปกติทั่วไปอย่างเราที่ไม่ติดด้วยซ้ำหมายความว่าเหมือนเขาติดปุ๊บเขากินยาจนเชื้อในเลือดเขาน้อยมาก แล้วก็กินมาตลอดนี่หรอ
ใช่
ก็กินเหมือนแบบเหมือนเป็นวิตามินชนิดหนึ่งที่แบบ กินเรื่อยๆอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆ แบบนั้นก็ได้นะ จะว่าแบบนั้นก็ได้เพราะตรวจมาทุกอย่างก็ปกติหมด
แล้วพอไบร์ทอธิบายว่าถ้าเขากินยาทุกวันดูแลตัวเองอ่ะเขาก็จะแข็งแรงแข็งแรงมากกว่าคนปกติบางคนด้วยซ้ำอ่ะ
หรือว่าเราต้อง take ยาไปเรื่อยๆยาต้านไปเรื่อยๆ
ไม่คือใน research อะครับเขาเป็นคู่รักผลเลือกต่างกัน
ก็คือก็เป็นแฟนกันได้ไม่มีปัญหาอะไร
ก็เหมือนไปกับแฟนเก่าอะ
แต่ก็ใส่ถุงยาง
คือคำว่าใส่ไม่ใส่แล้วแต่คนนะไปว่า แล้วแต่ว่า
ไม่แต่นี้เราก็แบบก็ให้ใส่ถุงยางเพราะมันมีการป้องกันโรคอื่นที่แบบไม่ใช่ HIV ป่ะ
ใช่
มันเป็นพวก STD ต่าง
STD มีซิฟิลิส gonorrhea chlamydia
ๆใช่เพราะมันเหมือนเรากินยาต้านหรือกิน PrEP มันแค่ HIV
ใช่ครับ
นี่มัน 2020 แล้วอะคือ คนที่เป็น HIV แล้วกินยาดูแลตัวเองก็คือจบ ก็คือมีค่าเท่าศูนย์มีแบบ U เท่ากับ U กินยาดูแลตัวเองแล้วก็หมั่นไปตรวจเลือดไปตรวจสุขภาพในทุก1 ปี แค่นั้นถ้าเกิดมันโอเคคือจบจบแล้ว แล้วไบรท์ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
สวยและ healthy สวยและ healthy
ซ่าก็ต้องตรวจเลือด
ฉันต้องการคนแบบนี้ ฉันต้องการคนที่แบบว่าเขามาไขข้อสงสัย อย่างน้อยถ้าคุณยังไม่รู้จักเรื่อง U เท่ากับ U อะค่ะ คือแค่เรา รักกันเราอยู่ตรงนั้นด้วยกันไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรสูงต่ำดำขาวมาจากไหน เราก็ รักกัน
แบบ มอบให้นางเลยค่ะ มงมิสแกรนด์เอาไปเลย
มีคนฝากมาให้ ใครอะคนที่รู้ว่าใคร นี่ภาษาจีนด้วยนะ มาจากฮ่องกง
เขินมาก ปกติไม่ชอบเซอร์ไพรส์เป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์เลย
คือ หนุ่มฮ่องกง สัตวแพทย์ คือเป็นแบบ Prince Charming อ่ะ ทุกคนอดัมมีคนฝากดอกไม้มาให้ เอ้ย
คือดีใจแทนอดัมมาก เอาจริงอดัมโสดมานานแล้วก็แบบอู้ถึงเวลาของเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนน่ารักมาก ดูรักอดัมมาก ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีครั้งใหม่ของอดัม
สวยอ่ะ
น่ารักเนาะ
เป็นความรู้สึกที่ดีหนึ่งอย่างเลยที่แบบมีคนคนหนึ่งจากแดนไกล ทำอะไรมาให้อย่างนี้
สำหรับเราเดทครั้งนี้มัน fail เรื่องผู้ชายนะแต่อย่างน้อยเราก็แบบ ก็มีเพื่อนอ่ะมีเพื่อนที่รักมีงานที่รักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็โอเคมากแล้วป่ะ
ได้บายเดทกูอยากมีมั่งแหละกูเห็นแล้วกูอยากมีบ้างอ่ะ
ซึ่งมันก็ดีนะแต่ดีสำหรับแบบ
นี่คือความตื่นเต้น
แบบคนไม่ได้เดทมานานอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
พอมันขาดเรื่องแฟนไปอะไรที่มาทดแทนได้บ้าง
เราก็ต้องหาอะไรที่มาทดแทนที่ให้เราสบายใจ
งาน
ครอบครัวงานต่างๆทำให้มันยุ่งไว้หรือว่าแบบ
มีเพื่อนดีด้วยแหละ
เพื่อนแหละจริงนะถ้าไม่รู้ว่าแบบไม่มีเพื่อนแบบนี้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่า จะอยู่มาได้ขนาดนี้เปล่า ต่อให้ไม่มีความรักแบบนั้นแต่เราก็ยังมีแบบเพื่อนที่รักคนที่รักรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องโฟกัสหรอกเรื่องความรักอะเดี๋ยวทำงานมีเงินรวยเดี๋ยวความรักมันก็เข้ามาเองอยู่เฉยๆสวยๆจบ
คือเคยอยู่กับช่วงที่แรลลี่แบบไปขายของจตุจักรที่แบบเอาผ้าจากตลาดสำเพ็งทำเป็นผ้าพันคอทำเป็นแบบที่คาดผมอะไรอย่างเงี้ยมีแค่กระเป๋าแบบกระเป๋าเดินทางสีแดงใบเดียวจำได้เลยถือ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 ไปก็ไปวางแบบข้างทางมันทำได้มาถึงทุกวันนี้เพราะตัวมันเองจริงๆ
เหมือนความรักอาจจะเป็นอย่างเดียวมั้งที่แบบแรลลี่ไม่ success
แรลลี่มึงเก่งมากจริงๆกูภูมิใจในตัวมึงมากแล้วก็อะไรบางอย่างที่มึงยังวิ่งตามหาบอกเลยว่าถ้าวันหนึ่งมึงมีทุกอย่างแล้วอะ สิ่งนั้นน่ะจะวิ่งตามหามึงเอง